ศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะกรมชลประทานรายงานสถานการณ์น้ำทั่วประเทศว่าปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางจำนวน 483 แห่ง รวมทั้งสิ้น 66,263 ล้านลูกบาศก์เมตร และยังสามารถรับน้ำได้อีก 10,253 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ 13 ของความจุอ่าง โดยเฉพาะ 4 เขื่อนหลักลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้แก่ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ มีปริมาณน้ำรวม 23,293 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 94 ของความจุอ่าง ยังสามารถรับน้ำได้อีก 1,583 ล้านลูกบาศก์เมตร
จากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าในช่วงวันที่ 14 ถึง 16 ตุลาคม ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง และช่วงวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคม จะยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลางตอนล่าง และหย่อมความกดอากาศต่ำ
บริเวณอ่าวไทยตอนบน
กรมชลประทานได้ติดตามสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศ ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด